สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสภาพสวยๆ คัดพิเศษนำมาฝากนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆเลยครับ กับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ หนึ่งจุดแปด Auto เครื่อง VTEC นะครับ ปี สองพันหก ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคันริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ รถอยู่ที่ระยองหรืออยู่ที่ปทุมธานีคลองเจ็ดนะครับ โทรเจรจาสอบถามกันดูก่อนนะครับ รถขับไปขับมานะครับ ใช้งานอยู่นะครับ ราคาสดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ เอาไปใช้งานได้ทันที เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ลองชมดูก่อนได้ครับ ราคานี้จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าราคานี้มีมาไม่บ่อย สภาพไม่ต้องเช็คเองไม่ต้องคัดเองนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดแน่นอนรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ทันที ลองชมลองเช็คนะครับ ไปทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ โทรเจรจาสอบถามจะไลน์ไปก็ได้นะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ กับ Honda Civic FD นางฟ้า กว้างขวางนั่งสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงไม่แรงครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์ครับเบาะหนังแท้นะครับ ตีว่าเบาะไม่ค่อยสวยนะครับ มีริ้วรอยมีรอยแตกนะครับ แต่ถ้าท่านเน้นราคาเน้นสภาพ ราคานี้สภาพนี้ถือว่าเหมาะสมสุดๆแล้วครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ โทรเจรจาขอส่วนลดได้ครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ บริการจัดส่งให้กับท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ รอเช็ครถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ กว้างขวางดูดีนั่งสบาย ภายในสวยครับ สะอาดกว้างนั่ง แน่นๆนุ่มๆแน่นอนนะครับ เบาะตีว่ามีริ้วรอยนะครับ สภาพก็ถือว่าแจ่มแล้วครับ ราคานี้นะครับ ลองเทียบเคียงราคาที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน FD นางฟ้าคลับ หรือแฟนคลับของ Civic ก็ได้นะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพโดยรวมคือใช้งานในราคานี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่รับได้สนใจเข้าใจนะครับ รถมือสองที่สภาพสวยๆ โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ ยินดีคืนเงินแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยครับ รับประกันการโอนนะครับ คันนี้โอนได้ปกติสมบูรณ์ทุกจุดครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์แล้วครับ ในราคานี้นะครับ ชอบสนใจเข้าใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ รถบางทีก็อยู่ระยองบางทีก็อยู่ที่คลองเจ็ดนะครับ ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ใกล้ดูรถทดลองขับนะครับ อยู่บ้านไกลนะครับ บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ รอเช็ครถทดลองขับพาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์คัดและเช็คนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ FD นางฟ้านะครับ โดยรวมครับรถใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ส่วนอื่นๆก็ค่อยเก็บทำนะครับ ที่ตรงไหนไม่สวยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ในราคานี้เจรจาต่อรองท่านน่าจะได้รถราคาดีสภาพงามๆเอาไปใช้งานกันเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้รับประกันการโอนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรับประกันการจัดส่งให้อีกต่างหากนะครับ เช็คมาทุกระบบใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปหาเองก็ได้ครับ ราคานี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ สีสันสวยงามครับ เงาฉ่ำริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยเพียงเท่านั้น ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีมาให้ครับ ขอบคุณครับ ชมดูได้เช็ค